ก็มาดูนะครับโปรแกรมฝึกท้องของน้องเขานะครับ ผมบอกเลยว่าโหดนะครับ แล้วก็คลิปนี้คุณได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ว่าน้องเขาฝึกกันโหดยังไง แล้วก็ให้คิดตามนะครับ ซึ่งท่าแรกนะครับก็ก็คือตอนนี้น้องเขาแข็งแรงในเลเวลหนึ่งนะครับ ผมก็บอกว่าให้เอาท่า toes to bar นะครับ มาเปิดเป็นท่าแรกนะครับของการฝึกท้องนะครับอ่าของการฝึกท้องนะครับ ก็ให้แค่ทดสอบว่าก็คือก็คือทดสอบในการ challenge นะครับ challenge ก็ผมก็ตั้งอ่ามาตรฐานไว้ก็ขั้นต่ำจะต้องได้ สิบ ครั้งนะครับ สิบ ครั้งนะครับอ่าแบบ perfect form นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือบาร์มันแกว่งเห็นไหมอ่าบาร์มันแกว่ง ซึ่งผมก็บอกน้องเขาแล้วว่าต้องทำบาร์ให้นิ่งกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนจังหวะเราเกาะบาร์นะครับ ถ้าว่าตัวเราแกว่งไปแกว่งมานะครับ มันจะเปลืองพลังงานอ่าเปลืองพลังงานแล้วมันก็โฟกัสกล้ามเนื้อไม่โดนเต็มที่นะครับ ดังนั้นทำบาร์ให้นิ่งก่อน แล้วก็มาวิเคราะห์ตัวเองว่าตกลงนะบาร์นิ่งแล้วเกาะบาร์เรายังแกว่งอยู่หรือเปล่า เราก็ต้องเกาะให้นิ่งเลยนะครับ แขนจะต้องอยู่แบบลักษณะเกาะอย่างเดียวนะครับ ก็คือเคลื่อนไหวเฉพาะก็คือตั้งแต่ช่วงขานะยกม้วนสะโพกขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะก็คือท่านี้น้องก็จะทดสอบเป็นทั้งหมดก็สามรอบนะครับอ่ะทดสอบกันสามรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับท่าแรกกันนี้ก็คือท่าเป้าหมายนะครับ เราท่าเป้าหมาย challenge นะครับ ซึ่ง รายละเอียดเชิงลึกมันจะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ นี่ก็คือสาเหตุ ทำไมมันต้องมี guideline คือมันลึกลับซับซ้อน เอา <laughs> ต้องก็คือน้องเขา ก็ต้องมาฝึกเองนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกฎกติกานะครับ ก็เดี๋ยวรอผมฝึกน้องเขาก็ ก็คือจบคอร์สของผมนะครับ ที่ผมผ่านเกณฑ์นะครับ ไว้ก็เหลืออีก อีกไม่ไม่นานแล้วนะครับ ก็คือเมื่อจบคอร์สเสร็จแล้วผมก็จะเปิด train ส่วนตัวลักษณะเดียวกับน้องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันมีรายละเอียดข้อตกลงกันนะครับ ก็เอาง่ายๆเฉพาะเพื่อนใน Facebook พอนะครับ ส่วนก็คือใครอยาก train อ่าเดี๋ยวก็คือรอรายละเอียดนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ คนที่จะ train ส่วนตัว ก็จะต้องส่งการบ้านในกลุ่มนะครับอ่าก็คือเดี๋ยวเราไปนะครับ นี่ก็คือผมให้ดูแบบ pure ๆนะ นี่เป็นเซตที่สองนะครับ นี่เป็นเซตที่สองนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาอ่าบาร์เห็นไหม ก็คือบาร์มันโยกไปโยกมานะครับ มันก็เปลืองพลังงานเห็นไหม นี่ก็คือสิ่งที่จะต้องแก้ไขเห็นไหม ก็คือผมก็ได้บอกแล้วว่าทำฐานให้มันกว้างแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าจะเชื่อมอีกทีนะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็คือถ้าเราทำท่า around the world นะครับ ขาเรานะครับไปชนเสานะครับ ก็แนะนำว่าก็คือควรที่จะ ก็คือให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับ ขยายนะเรามาดูนะครับท่าแรกท่าจริงจังนะครับ ก็คือท่า อ่าท่า ยืนติ้งนะครับ standing ab wheel ซึ่ง perfect มากกว่าเดิมนะครับ นี่ก็คือเริ่ม perfect มากกว่าเดิมนะครับอ่าผมจะให้ดูนะครับก็คือ ก็คือน้องก็ตอนนี้ผมว่าน้องสัมผัสได้แล้วว่า เออเขาจะต้องมีขาที่แข็งแรงนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าผมนะครับ คนที่ฝึกกับผมนะครับ ฝึกกันค่อนข้างหนักมากขา ใครบอกว่าฝึก bodyweight ที่บ้านไม่โดนนะครับ มาฝึกกับผมได้นะครับ ผมเป็น guideline คุณได้นะครับ ว่าฝึกขาของผม ผมบอกเลยว่า แทบคลานนะแต่ละคนไปนะครับ อ่า ก็คือถือว่าผมดูท่า perfect นะครับ ซึ่งมันประเมินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อๆไปอาจจะมี challenge อาจจะมี challenge ยืนกลิ้งนะครับ อาจจะมี challenge ยืนกลิ้งแบบ pure ๆเราจะตัด toes to bar ออกไปเลย แล้วก็มา challenge ว่าตกลงยืนกลิ้งจะ perfect หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวให้ toes to bar ก็คือเป้าหมายให้ได้สิบก่อนก็ได้ อ่ะ แล้วก็เมื่อเรายืนกลิ้งนะครับ เราปิดท้ายเราจะต้องก็คือคุกเข่าทันทีเพื่อให้โดนนะครับ คุกเข่าทันทีเราอย่าพึ่งวางนะครับ อย่าพึ่งวาง อย่าพึ่งยก อ่า ลูกกลิ้งขึ้นจากพื้นนะครับ ยืนกลิ้งเสร็จหมดแรงกดลูกกลิ้งให้นิ่งกับพื้น แล้วก็คุกเข่านะครับ ในอิริยาบถที่ต่อเนื่องทันทีนะครับ อ่า ก็คือฝึกกันทั้งหมดสี่เซตนะครับ สี่เซตนะครับ ฝึกกันค่อนข้างที่จะโหด ผมจะให้ดูเลยนะครับ ว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ วันฝึกท้องของน้องเขานะครับ ซึ่งก็เลทเลทเวลาก็ต้องมีประมาณชั่วโมงขั้นต่ำ อ่า ต้องมีเพราะว่าฝึก เดี๋ยวพอท่าท้ายๆอ่ะ มันเริ่มหมดแรงแล้ว เวลามันก็จะน้อยลงไง เข้าใจไหม มันก็ balance กัน มันก็ถือว่าไม่ไม่เยอะไม่มากนะครับ ก็ปิดท้ายก็จะคุกเข่านะครับ ซึ่งผมก็แค่เป็น guideline ให้น้องว่า ก็คือถ้าเราใส่เสียงบรรยายด้วยนะครับ คนที่ว่ามาติดตามเราเขาจะได้เข้าใจไง อ่ะ ผมแค่แค่บอกไว้นั้นแหละก็การที่เราใส่เสียงบรรยายนะครับ ก็คือโอกาสที่คลิปเรานะครับ จะมีโอกาสดันขึ้น feed มีเป็นได้สูงนะครับ เพราะว่า เอ ไอ นะครับ เราจะต้องเรียนรู้ เอ ไอ เอ ไอ มันจะตีว่าคอนเทนต์พวกนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันมีแต่ ภาพนิ่งอย่างเดียว อ่ะ มันจะมีแค่ภาพนิ่งอย่างเดียว แต่ถ้ามีเสียงบรรยายเมื่อไหร่นะครับ ก็คือแน่นอนนะครับ น้องจะได้คนติดตามขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งเพจมันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ มันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ มีรายได้ได้นะครับ อ่ะ ก็คือไปท่าต่อไปนะครับ ที่สองก็คือท่าพญาปูไต่นะครับ นี่ก็คือท่าพญาปูไต่ดีกว่าเดิมนะครับ เห็นไหม หลังไม่แอนแล้วนะ เห็นไหมอ่า ซึ่งมันต้องใช้เวลาแต่ละท่านะครับ ต้องใจเย็นนะครับ ให้เวลากับมันนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ยืนกลิ้งได้นะครับ แต่ละคนนะครับ บางคนใช้เวลาสองเดือน เพราะว่า basic พื้นฐานเขาอาจจะดี อ่า เขาจะอาจจะแข็งแรงมาแล้วนะครับ บางคนใช้เวลาหกเดือน บางคนใช้เวลาเป็นปี บางคนสองปีนะครับ ว่าจะยืนกลิ้งได้ก็มีนะครับ ซึ่งการที่เรามี guideline นะครับ มันทำให้เราย่นร่นยะละ <laughs> ร่น ระยะเวลาก็คือเร็วขึ้นนะครับ การที่มี guideline เห็นไหมมีเทคนิคนะครับ ยืนเปิดก็คือน้องแข็งแรงแล้วให้เปิดด้วยท่ายืนกลิ้งจริงๆเลย อ่าแล้วก็เมื่อแข็งแรงก็ท่าที่สองนะครับฝึกกันสี่เซตท่าที่สองก็พญาปูไต่นะครับ ผมไม่รู้ชื่ออะไรเขาบางคนเขาก็เรียกว่าท่าไต่ไต่นะไต่ไปไต่มานะครับอ่าก็คือให้สุดนะครับ ในลักษณะที่หลังไม่แอนนะครับ ก็สี่เซตเหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปก็คือท่าไถชนกำแพงเพื่อก็คือเห็นไหมครับท่าแรกยืนกลิ้งจริงท่าที่สองก็คือไถชนกำแพงนะครับท่าที่สามก็คือท่าที่เลียนแบบท่ากลิ้งนะครับแล้วก็ให้จำระยะทางไว้นะครับอ่ะก็คือจำระยะทางไว้ตอนนี้ก็คือ perfect แล้วนะผมถือว่าน้องเขา perfect แล้วครับจำระยะทางนะครับว่าระยะทางจากเราไถไปชนนะครับสิ่งกีดขวางกำแพงได้อะไรก็ได้ครับแล้วก็ให้จำระยะทางแล้วก็สัปดาห์ต่อไปให้คุณก็คือถอยหลังมาสักประมาณสักคืบหนึ่งอะไรก็ก็ได้แต่ ให้ถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับคุณจะได้มี ก็คือการพัฒนาอ่าคุณจะได้แล้วถ้าคุณไม่ถอยหลังอ่ะคุณไถแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่คุณจะกลิ้งได้ล่ะจะยืนกลิ้งได้นะครับมันเป็นเทคนิคนะครับก็คือเทคนิคมากมายนะครับสำหรับผมนะครับอ่ะก็คือนี่สามท่าแล้วนะถ้ารวมท่าที่ challenge toe to bar ด้วยเป็นสี่ท่าแล้วนะอ่ะนับเป็นสี่ท่าแล้วกันนะครับอ่ะ นับเป็นสี่ท่าแล้วกันนะครับ ซึ่งผมเสียดายนะครับคลิปน้องเยอะมากผมไม่มีเวลาอัดนะครับไม่มีเวลามาทำคลิปนะครับเพราะว่าผมจะต้องก็คือเคลียร์คลิปแอดมินหญิงนะครับที่อยู่ที่โปรไฟล์ Facebook ผมนะครับก็คือบางมันบางวันมันเยอะนะครับ ห้าหก คลิปนะครับแล้วก็เคลียร์มาใส่ในเพจนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับผู้หญิงอ่าเพื่อนๆผู้หญิงนะครับก็คือติดตามนะครับซึ่งก็คือมันเป็นประโยชน์แก่เพื่อนผู้หญิงเพราะว่าเพื่อนผู้หญิงหลายคนนะครับเขาไม่ได้กดติดตามใน Facebook ผมอ่าก็คือเขาติดตามแค่เพจนะครับก็คือการที่เอาคลิปของแอดมินมาลงที่เพจนะครับมันก็ยังเป็นประโยชน์ให้เพื่อนนะครับเพื่อนผู้หญิงในที่กดติดตามเพจผมอ่ะเพราะเขาไม่ได้เป็น เพื่อนในโปรไฟล์เผื่อที่เขาจะหาท่านู้นท่านี้อ่ะเขาก็ยัง search หาได้นะครับ ท่าต่อไปนะครับก็คือเห็นไหมท่า knee raise เห็นไหมครับทำไมจะต้องมีขาที่แข็งแรงนะครับ เห็นไหม ปกตินะครับถ้าเราไม่ฝึกท่าพวกนี้มาเราไม่ฝึกมาสี่สามสี่ท่าแล้วครับก็น้องเขาสามารถแทงเข่านะครับถึงหน้าอกได้ท่า knee raise นะครับแต่สาเหตุทำไมแทงเข่าถึงหน้าอกไม่ได้เพราะว่าขามันเริ่มล้าแล้วเห็นไหม นี่ก็คือทำไมผมให้ฝึก ขาให้หนักให้โหดอ่าก็คือนี่ก็คือ ผมก็เคยเล่านะครับก็คือ คือสิบสอง สิบสามปีที่แล้วนะครับตอนผมอายุยี่สิบเก้านะครับปัจจุบันผมก็ ก็เท่าไหร่นะ ก็สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ซึ่งก็คือท่าต่อไป เออขออภัยนะครับท่านี้เป็น side raise นะพอดีมันบังมองไม่เห็นนะครับอ่ามันบังไม่เห็นก็คือเห็นไหม ก็คือยกมวลสะโพกไปด้านข้างนะครับอ่ะก็คือคุณท่าต่อไปก็คือท่า leg raise เห็นไหมครับก็คือเนี่ยก็คือ ปกติน้องทำทำ leg raise ได้ขาตรงนะครับแต่เมื่อฝึกขาไปแล้วนะครับมันเริ่มล้าเริ่มหมดแรงขาก็ไม่ตรงเลยเห็นไหมเห็นไหมอ่ามันขึ้นไม่ได้เลยเห็นไหมอ่า ก็คือ นี่ครับสาเหตุทำไมต้องมีขาที่แข็งแรงนี่คือคำตอบนะครับ ฝึกท้องกล้ามเนื้อท้องกับกล้ามเนื้อ ก็คือขา lower body มันอยู่ เชื่อมกันนะคนที่มีขาแข็งแรงก็ฝึกท้องได้โหดไง มันก็คือมีความทนทาน endurance นะครับ ฝึกได้หนักได้โหดนะครับ ท่าต่อไปก็คือ knee raise แล้วครับ นี่ก็คือท่าสุดท้ายในการฝึกของการฝึกตระกูล hanging นะครับอ่ะ โอ้มันเยอะจัดนะครับ เยอะจัดนะครับ การฝึก ทั้งโหดทั้งอะไรคลิปนี้ก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะยังไม่จบนะครับ เยอะจัดนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีคนถามนะครับอ่าเมื่อตอนผมอายุ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ก็มีคนถามอาจารย์มาร์คไททอฟฟิตเนสเห็นไหมผมติดอาจารย์ติดตามอาจารย์มาร์คมาก็ สิบ ตั้งแต่นั้นแหละ สิบสอง สิบสาม ปีแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เป็นการฝึกโปรแกรม HIIT Six Pack นะครับ อ่าก็คือจากก็คือ เมื่อก่อนนะครับ เราจะฝึกโฟกัสเป็นท่าท่าจนหมดแรงแล้วก็เราเอาสี่ท่านั้นนะครับ ฝึกสี่ท่ามายัดเป็น HIIT Six Pack เลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันน้องได้สัมผัสแล้วครับ ก็คือท่าแรกนะครับ ก็คือเราจะฝึกกันนะครับ ก็คือท่า side to side plank ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะฝึกกันแค่ สิบ ครั้งนะครับ เราจะฝึกแค่ สิบ ครั้งแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนไปอีกท่าต่อไปทันทีนะครับ ท่าต่อไปก็คือ plank in and out บวก close and open นะครับอ่ะเข้าออกเปิดปิดนะครับอ่ะก็คือท่าเดิมไหม แต่ปกติเราจะโฟกัสกันหมดแรงเคลียร์นะครับ คุณจะเข้าใจนะครับ ถ้าคุณติดตามน้องมานะครับ ก็คือเราก็เอาสี่ท่ามายัดรวมกันท่าละสิบเซต ท่าละสิบสิบครั้งสิบครั้งเปลี่ยนท่าสิบครั้งเปลี่ยนท่านะครับอ่ะ ก็คือ plank in out บวก close and open นะครับ เข้าออกเปิดปิดนะครับ คุณก็นับนะครับอ่ะ พอครบสิบครั้งปุ๊บไปใส่ท่าอีกท่าทันทีเลยนะครับ ไม่มีพักนะครับอ่ะก็คือโปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ก็คือท่า plank Spiderman นะครับ คุณคิดว่าโหดไหม คุณคิดดูแล้วกัน โปรแกรมตั้งแต่การฝึก ฝึกก็คือ challenge toes to bar มาเป็นท่าแรกสามเซตแล้วก็ฝึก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 มาสี่ท่านะครับ ท่าละสี่สิบสอง สี่ สี่ท่าอ่ะ สี่ท่าโอ้ยไม่ใช่สี่นะครับ ขออภัยนะครับ ฝึกรวมทั้งสไป พญาปูไต่ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็หลายท่าอยู่นะครับห้าหกท่าอยู่นะครับ ท่าละสี่เซต ก็คือเป็นยี่สิบเซตสมมติเรามาฝึก HIIT Six Pack นะครับอ่ะแล้วก็ท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปก็คือ Mountain Climber ก็สิบครั้งนะครับ เมื่อเราฝึกครบท่าละสิบครั้งสี่ท่านะครับอ่าเราก็จะนับเป็นหนึ่งเซตนะครับ ซึ่งถ้าเราไหวนะครับ เรายังไม่หมดแรงนะครับ เราไปเซตสองทันที เราจะไม่พักนะครับอ่าถ้าถ้าเรารู้ว่าเราหมดแรงก็เราก็พักก็ได้นะครับ เต็มที่ผมให้ rate ไม่เกินสองนาทีนะครับ ไม่เกินสองนาทีนะเราจะดูกันแบบว่าเซตที่สองกันต่อเนื่องเพียวๆนะครับ นี่ก็คือเป็นการพักนะครับ ซึ่งรายละเอียดมันเยอะมาก ผมบอกเลยว่าแต่ละวันนะฝึกกันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ ตั้งแต่ ก็คือฝึกหน้าอก ฝึกอกของน้อง ก็คือโปรแกรมปรับใหม่แล้วก็มีฝึกหลังของน้องนะครับ โปรแกรมฝึก <laughs> โปรแกรมปรับปรับใหม่แล้วก็ผมจะทยอยนะครับ ซึ่งมันเยอะจัดนะครับอ่ะก็คือก็คือผมก็เป็น guideline ให้น้องนะครับว่าก็คือทางที่ดีนะครับ ถ้าเราอยากได้คนติดตามอ่ะให้เรานะครับให้เราบรรยายไปด้วยนะครับ ก็คือคนติดตามเขาจะได้เข้าใจนะครับ บางทีเขาไม่ได้ติดตามเรานะเขาเห็นคลิปเรานะครับ ก็โดดๆแบบเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเราฝึกอะไรก็ต้องแต่เมื่อเราใส่เสียงบรรยายปุ๊บเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะครับ เหมือนกับว่าน้องเขา ผอก็คือมาจากคนที่ผอมลงพุงอ่ะเป็น skinny fat อ่ะอ่าแล้วก็สู่การมีกล้ามเนื้อนะไอ้คนลักษณะที่ว่าเป็นผอมลงพุงเหมือนเราอ่ะเขาก็ได้ติดตามเราเฮ้ยเขาเริ่มฝึกอะไรมาแบบนี้นะก็คือ ก็คืออย่างน้อยนะครับ มันก็ยังเป็น guideline ให้คนที่กดติดตามเราได้ดูอ๋อมันจะต้องเริ่มอย่างเดี๋ยวเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าเอ้ยมันจะต้องเริ่มฝึกยังไงยังไงเราก็เป็น guideline ให้ให้เพื่อนได้นะครับอ่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ผมไม่เคยบังคับน้องเขานะไม่เคยบังคับน้องก็คือ ผมก็แค่เป็น guideline ให้เฉยๆนะครับ ถ้าเราอยากได้คนติดตาม อ่าถ้าเราอยากได้ก็คือมันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ มันอยู่ที่ตัวเขานะครับอ่ะมันอยู่ที่ตัวเขา ซึ่งผมไม่เคยบังคับใครนะ ไม่เคยบังคับ คนที่ทำเพจผมไม่เคยบังคับ ผมแค่เป็น guideline ให้นะครับ ว่าทำเพจดีกว่า ไหนๆก็เอาคลิปวิดีโอลงหน้า Facebook แล้วแชร์ลงในกลุ่มทำไมไม่สร้างตัวตนที่เพจเลยอ่าสร้างตัวตน เดี๋ยววันดีคืนดีขึ้นมานะครับ ถ้าคุณนะครับ ตอนนี้คุณจะอ้วนแบบใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณจะอ้วนแล้วก็คุณไม่กล้า ไม่กล้าแสดงออกหรือไม่กล้าโพสต์คลิปตัวเอง อาจจะอายอาจจะกลัวคุณฟังนะครับ วันดีคืนดีคุณอยากจะก็คือ ก็คืออยากจะสร้างตัวตนสุดท้ายนะครับ คุณไม่รู้จะขุด คลิปนั้นมาจากไหน คุณไม่รู้จะขุดรูปภาพตอนอ้วนมาจากไหน แล้วทีนี้มันสร้างตัวตนมันก็คือ ก็คือถ้าคุณมีตัวตนอ่ะ มันสร้างตัวตนได้ง่ายไง คุณอ้วนมาแล้วหุ่นดีเออเขาติดตามคุณ story ตั้งแต่คุณอ้วนแล้วจนมีซิกแพคอ่ะเฮ้ยมันจะเป็นความหวังให้เพื่อนๆหลายคนนะครับ อ่ะก็คือเราไปเซตที่สองก็คือท่าแรกก็คือ side to side plank เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ สิบครั้งปุ๊บเราจะเปลี่ยนท่าทันทีนะครับ plank in and out บวก close and open นะครับสิบครั้งนะครับ เมื่อครบสิบครั้งก็เปลี่ยนท่าทันทีนะครับ มันยังเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ที่กดติดตามเรานะครับ ผมไม่เคยบังคับใครนะครับ ซึ่งน้องผู้หญิงนะผมไม่ได้ผมไม่ได้แต่เขาทำเองนะ ผมไม่ได้เป็น guideline ให้นะครับ ต้องต้องเคสนี้เขาคือเขาเขาทำเพจเอง ผมก็ผมก็แค่บอกว่าเออ ก็คือเขาทำเพจเองแล้วผมก็แนะนำเขาว่าอย่าไปใส่เสียงเพลงนะครับ เพราะมันติดลิขสิทธิ์เพราะว่าเพจมันสามารถสร้างรายได้ให้คุณในอนาคตนะครับ อ่าท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปก็คือวันวันนี้เราไม่ต้อง cardio ก็ได้ถ้าไม่มีเวลานะครับ ก็คือ plank Spiderman เห็นไหมขาเริ่มล้าแล้วอ่ะขาเริ่มล้ามันก็ไม่ถึงนะครับ ก็สิบครั้งนะครับ แค่เป็น guideline ให้นะครับ ก็คือการฝึก เอช ไอ ที มันก็เหมือนกับการ cardio ไปในตัวนะสี่ท่านะครับ cardio ไปในตัว ซึ่งก็คือถ้ามีเวลาอยาก cardio ก็ cardio ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่จำเป็นจะต้อง cardio นะครับ สมมุติว่าคุณฝึกเช้าวันนี้คุณทำทำงานเย็นนะครับ ตอนเช้าคุณฝึกท่าตามโปรแกรมไปก่อนนะครับ เวลาไม่มีคุณไปทำงานปุ๊บ ก็คือเลิกเลิกจากก็คือก็คือท่าสุดท้ายก็คือ mountain climber นะครับ เลิกจากทำงานปุ๊บอ่าก็คือถ้าคุณคิดว่าคุณมีแรงอ่ะแต่คุณมีแรงแน่นอนนะครับ กาแฟดำแก้วหนึ่งครับ cardio ตอนท้องว่างเลย ถ้าคุณเป้าหมาย คุณจะต้องการที่จะลดไขมันนะครับอ่า ซึ่งทุกครั้งนะครับ เราจะต้องเอา cardio ปิดท้ายนะครับ ก็คือผมก็บอกว่าถ้าชกถ้าชกมวยอ่ะ ก็ cardio ก็คือชกลมไปเลยอ่า อ่าก็แค่นั้นนะครับเนี่ยครับ ก็คือให้เขาใช้ความคิดเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็อย่างน้อยนะครับ นักมวยจะต้องกระโดดเชือก อ่าอย่าลืมนะครับ นักมวยมันจะต้องกระโดดเชือกแน่นอนนะครับ คุณไปเห็น footwork ของนักมวยนะครับ บางคนเทพมากนะ คุณเคยดูไมค์ไทสัน cardi cardio กับเชือกไหมโคตรสุดยอดเลยฟิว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 นั่นนะครับอ่าแล้วก็นักมวยจะต้องวิ่งด้วยนะครับ ถ้ามีลู่วิ่งอ่ะที่บ้านนะครับลู่วิ่งอ่ะที่ที่ซื้อมาอุปกรณ์ก็วิ่งที่ลู่ด้วยนะครับ จะดีมากๆนะครับ มันจะต้อง cardio ก็คือเลียนแบบอ่าก็คือเป้าหมายเราก็คือเราอยากต่อยมวย แล้วก็ cardio เลียนแบบนักมวยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมบอกน้องเขาว่า ถ้าอยากจะขึ้นเวทีต่อยอ่ะ ผมบอกเลย ถ้าจะต่อยถ้าจะถ้าจะฝึกเองนะ สู้เขาไม่ได้ ต้องไปเรียนนะครับ ต้องไปเรียนนะครับ เห็นเขาบอกว่าเขาจะไปเรียนกับมนัสบุญจำนงนะครับ นะก็คือนักชกเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ อ่า ก็คือเหรียญทองปีหนึ่งอ่าอีก อีกอีกอีกสมัยหนึ่งได้ เหรียญเงินรู้สึกว่าใช่ไหมสุดยอดนะครับ ได้สองเหรียญติดต่อกันนะครับ ก็เหมือนน้องเทนนิสนะครับกนสุราษฎร์บ้านเดียวกับผมนะครับ น้องเทนนิสได้เหรียญทองสองสมัยติดต่อกัน ซึ่งสุดยอดมากๆนะครับ นักกีฬาโอลิมปิกนะครับ แต่ละคนที่ได้เหรียญสองสมัยติดต่อกันยอมรับเลยครับ